สวัสดีครับพี่น้องหลังจากฝนตก มาเทสไฟครับผม แต่ว่า ตาหน่อยบ่ทันไปขอไฟอยู่พี่น้อง แต่ว่า ต่อมาจากบ้านลุงใดครับผมเถียงลุงใด เทสไฟนีออนหน้าบ้านก่อน อาจสิบ่ทันมืดเนาะก็เลย บ่ส่องสว่างเท่าใด เทสไฟก่อนเทสไฟก่อน ติดสามดวงครับผม เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวถ้า เฮานอนเฮาก็ปิดสองดวงนี่แล้วก็เปิดไฟหน้าบ้านไว้ ฮะ เป็นไร ฮะ อะไร ทำไม ไม่ เดี๋ยวเขาแต่งให้ ทำไมล่ะ
แต่งไงทาสีแล้วบ่แม่น
โอ้ย เดี๋ยวแกโป๊ให้
บ่ได้เลยขอบอก
เออ
สวัสดีจ้าพี่น้อง บ่ได้ทักทายกันเลยว่าอันตัดโทรศัพท์ตาหน่อยพัง
เห็นไหมเดี๋ยวก็โป๊ เดี๋ยวเขาโป๊ให้ ถ้ามันหลุมเป็นหลุมเป็นนั่น
ทาสี
ฮะ ถ้าสีรองพื้นแล้วนี่ สีรองพื้น
นี่ห้องนี้นี่
ห้องที่นี่ นี่ห้อง ห้องพี่นี่ ทาสีรองพื้นไว้ก่อน สีทาภายในก่อน เนาะข้างนอกจังสี ขึ้นบ้านแล้วพุ่นละจังสี เว้ยจะไปเปิดดิไฟยังไม่เข้าเลย
มาเบิ่งบ้านพี่น้อง
ตอนแรก ห้องนี้ก็กำลังแต่ง
แล้วสร้างนี่สิมามื้อใด
ฮะ
สร้างบ้าน
เดี๋ยวให้เสร็จส่วนนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะได้เคลียร์ของออกให้หมด ฝ้าหลุม ต้องทำความสะอาด ปลั๊กอันนี้พ่อบ่ มีสามตาพร้อมเนี่ยใส่สามตาให้
อุ้ยคว้าใส่หยัง
ฮะ
คว้าใส่หยังให้คอยลืมบอกเลย
กลัวใส่สามตา
คว้าใส่สองบ่ได้เด้ บอกเราเด้อ เพราะว่าหม้ออันนั้นข่อยเป็นสาม กระติกน้ำร้อนกับปลั๊กหม้อข้าวข่อยน่ะเป็นสามนั่นเด้ สามหู
เออ ก็บอกแล้ว แม่นบ่บุ
บอกเพิ่นเด้อ เพิ่นใส่ผิดเด้
อันนี้ใส่สามตาเหมือนเด้อข่อย
แม่น ข้างครัวน่ะต้องใส่สามตาแม่ เพราะว่าปลั๊กหม้อหุงข้าวเฮาเห็นบ่มันเป็นสามตา
ไมโครเวฟอีก
แม่น มันเป็นสามตา มันบ่ได้เป็นสองจังซี่ อย่าลืมเด้อพ่อ
ติดอีกดวงบ่
บ่ บ่ พอแล้ว แมง เดี๋ยวแมงมันลง ส่ำนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวข่อยสิติดอันนั้นข้างนอก ข่อยสิติดไฟข้างนอก เดี๋ยวให้ข่อยมีเงินก่อน สิติดไฟข้างนอก งาม
สวยงาม อันนี้ทาสีดำเนาะ
สวย ถูกใจข่อยอยู่ นี่แหละ ข่อยมักกว้างๆแบบนี้นะ ข่อยบ่มักแบบ ข่อยมักอีหยังที่มันแบบง่ายๆ ที่มันบ่หกหูหกตา เดี๋ยวข่อยต้องเก็บพวกนี้ นี่ใช้ประโยชน์ได้บ่
อะไร
กระเบื้อง
เพื่ออยาก
เดี๋ยวข่อยสิเก็บไว้ แต่อันใดใช้ประโยชน์บ่ได้ข่อยสิขนถิ่มให้เบิด ต้นไม้ โอ้ บักม่วงตาหน่อยงามนะ
ต้นม่วงปลูกถี่โพดไว้เฮ้ย
บ่ถี่ดอก พอได้ปลูกอู
เดี๋ยวสิปลูก มันบ่ใหญ่เด้ม่วงนี่
มันใหญ่แบบใด
เออ หน้าน้องแบนก็ยังสิได้สามเขาหลายแต่บัดนี้ ไป พาไปเบิ่งข้างหลังปะ บันได
งามงาม เหลือบ่นี่
เหลือ เหลือใส่ เหลือไปปูพุ้นเด้ บันไดฝั่งพุ้นเด้
ปูบันไดทางลง
เจ้าต้องสั่งเหล็กอีก
สั่งเหล็กมาอีก
ใส่ละแนก
บ่พอบ่
น่าสิบ่พอแล้ว
นี่เด้
กะ เพราะว่ามันอีกแถวหนึ่งเด้
ลุงแดงคือกะมาถึงแล้ว หรือต้องสั่งอีกบ่
ถ้ามันขาดก็ต้องสั่งอีก
มาเบิ่งข้างหลังบ้าน
ลางคนถามว่าฝนสาดบ่ แค่ว่าไปเมืองนี่สาดบ่ บ่สาดครับผม เดี๋ยวตาหน่อยสิเฮ็ดหม่องจอดรถอยู่ ถ้าพี่น้องเป็นห่วง มดแมงมันก็ธรรมดาแหละพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่นอกทุ่งเนาะ มดแมง แต่ว่าหนูมันก็สูงระดับนี้ หนูมันก็สิปีนขึ้นได้อยู่บ่ <laughs> เนาะ
เป็นหยัง เฮามักทรงนี้ เฮาก็ต้องทำใจยอมรับ แม่นบ่ ว่าอิหยังมันสิเกิด แต่ว่าเฮามักทรงนี้ เฮามัก
เฮาก็รักษาความสะอาดเอา
เฮารักษาความสะอาดเอา เฮามักทรงนี้ เฮาอยากได้ทรงนี้ เฮาก็ยอมรับว่าผลภายภาคหน้ามันสิมีอิหยังขึ้นแหน่ มีแมง มีมด มีหนูอิหยัง เฮาก็ทำความสะอาดเอาจ้ะพี่น้อง
แต่งเติมเอา
แม่น เพราะว่าถ้าปิดทึบเลยมันก็เฮ็ดครัวบ่ได้ มันเอา มันเวลาเฮาผัดหยังมันก็สิเข้าไปทางใน ก็เลยบ่เอา มักทรงนี้
ปานใด
เฮารักษาความสะอาดเอา
ท่อน้ำทิ้งก็สิ
ต่อไปแล้วบ่ ข้อยคือย่างหาบ่พอ
บ่ เดี๋ยวสิต่อใหม่ เพราะว่าเทพื้น ท่อน้ำทิ้ง
ท่อไปไส
ต่ออยู่หั่น
ไป
ลุงใดเอากองไว้หั่น
โอ้ ลุงใดเอากองน้ำไปพุ่น
เดี๋ยวสิต่อท่อน้ำทิ้งลงนาตาหน่อยนี่ล่ะ
โอ้ย ลงนาคนอื่นเขาก็ด่าซั่นเนาะ
อ่ะ ก็ประมาณนี้พี่น้อง
ให้เทปูนนั่นให้ข้อยได้ไหมคะ
ฮะ ยังก็
ข้อยอยากให้เทปูนนั่น
บ่ เดี๋ยวสิเฮ็ดห้องดังเตาถ่านอยู่อีกห้องหนึ่ง จั่งเฮ็ดปูนออกไปนี่
เออ โอ้ย ยังถึงคิวไปลงเขา
เดี๋ยวตาหน่อยสิเฮ็ดหม่องเพิงอีกเพิงหนึ่งไว้เฮ็ดเตาถ่านพี่น้อง
เขาต้องเอาดินมาลงอีกด้วยเหรอคะ
ก็ประมาณนี้นะ พามาชมบรรยากาศตอนแลง ไฟแสงสี ลองไฟ ลองไฟมึง หน้าบ้าน อาจสิค่ำกว่านี้ อาจสิสว่าง เพราะว่าบ่มีไผแหม มันบ่มีแสงสว่าง อันนี้โชว์ไว้ก่อนนะ ตอนนี้มันยังบ่ทันค่ำปานใด โอเคพี่น้อง ไปก่อนครับผม ตอนแลงๆ สวัสดีครับ